สวัสดีครับพี่น้องที่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทัดเทียมกันทั้งหลาย oh. ผมไม่คิดว่าวันนี้นะครับผมจะต้องมาพูดถึงเรื่องของคนเท่ากันนะครับถามว่าเพราะอะไรฮะเพราะเวลาที่ผมมองไปในที่ที่เป็นการชุมนุมนะครับไม่ว่าที่ไหนก็ตามฮะผมยังไม่พบว่าม,มีใครสามารถเหาะไปชุมนุมได้เลยนะครับแม้แต่คนเดียวนะฮะ ความเป็นคนเท่ากันนั้นนี่นะครับมันไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะแล้วถ้าเกิดอธิบายไปเนี่ยมันก็เหมือนอธิบายว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนะฮะผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะรเราผ่านการเ,เจ็บปวดนะฮะผ่านความบอบช้ำนะครับในแง่ของความขัดแย้งกันในชาติมาหลายครั้งหลายหนตลอดระยะเวลา80ปีของประชาธิปไตย หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทําไมมันจึงเกิดสภาพการแบบนี้ขึ้นผมคิดว่าถึงที่สุดแล้วในสังคมไทยเนี่ยยังคงมีบุคคลจํานวนหนึ่งอยู่ไม่น้อยนะครับที่ยังเห็นคนไม่เป็นคนมองไม่เห็นความเป็นมนุษยนนนนน์นะครับในตัวของคนคนอื่นนะฮะถามว่าทําไมเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จึงสําคัญแล้วถามว่าทําไมในวันที่2กุมภาพานที่ต้องไปเลือกตั้งนั้นเนี่ยครับมันจึงมีความหมายมากไปกว่าปกติธรรมดา พราะถ้าเกิดเราสูญเสียนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ไปเราไม่รู้นะครับว่าเราจะมีการเลือกตั้งในลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยที่เรายอมรับนับถือกันได้อีกหรือไม่ถามว่าระบอบประชาธิปไตยดีอย่างไรผมคิดว่ามนุษย์เราได้ทดลองระบอบการปกครองมามากแล้วนะครับในหลายระบอบปัจจุบันนี้นะครับประเทศที่เป็นอารยะทั้งหลายก็ใช้ระบอบนี้ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองเดียวนะครับ ที่ให้มนุษย์ทุกคนได้เปล่งศักยภาพของความเป็นมนุษย์ขรืราาขอฮอกไบอย่างเต็มที่คนที่คิดนะครับว่าคนไม่เท่ากันนะฮะนอกเหนือจากจะดูถูกความเป็นมนุษย์แล้วของคนอื่นแล้วเนี่ยนะครับยังดูถูกตัวเองอีกด้วยเราลองนึกดูนะฮะในแง่ของการรณรงค์เรียกร้องเนี่ยนะครับมีคนสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเนี่ยเรียกร้องนะครับหนึ่งคนหนึ่งเสียงเท่ากันอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกว่าคนไม่เท่ากันนะะบางคนมีหนึ่งเสียงบางคนต้องไม่มีเสียงเลย แค่นี้ขนาดของหัวใจมันก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับมีคนบอกว่าตอนนี้ประเทศถึงต่างตัดแล้วนะฮะอุปามาเหมือนเราอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะฮะห้องนี้มีประตูที่เป็นทางออกเป็นปกติธรรมดามีคนกลุ่มหนึ่งไปปิดประตูนั้นและขวางประตูนั้นในเวลาเดียวกันเขาก็ร้องบอกว่าไม่มีทางออก คือมันสุดที่ผมจะพนานาหรือพ้นไปจากความสามารถทางภาษาของผมนะฮะที่จะอธิบายความคิดลักษณะเช่นนี้ได้นะฮะร,ระบบประชาธิปไตยให้สิทธิ์ของบุคคลทุกคนเนี่ยนะครับเท่าเทียมกันในการออกเสียงลงคะแนนนะฮะร,ระบบประชาธิปไตยสามารถทําให้มีเสน่ห์ได้หลายอย่างนะฮะการเลือกตั้งนั้นสามารถทําให้มีเสน่ห์ได้นะครับโดยการจัดระบบการเลือกตั้งนะฮะที่มนุษย์เราได้คนคิดหลาย,ลาย,ลายวิธีบนพื้นฐานที่ว่าคนทุกคนนั้นเท่าเทียมกันนะฮะ เราอาจจะมีระบบการเลือกตั้งแบบสามารถที่จะออกเสียงลงคะแนนตามลำดับความชอบก็ได้นะฮะเรามีระบบการเลือกตั้งที่คิดคะแนนตามน้ำหนักของคะแนนความคิดนะฮะของคนซึ่งจะทําให้การเลือกตั้งนั้นเนี่ยมันถูกต้องชอบทมนั้นนะฮะมันพัฒนามาเป็นลำดับนะครับแต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งวันนี้บอกว่าการเลือกตั้งที่ทั่วโลกนี้เขายอมรับกันนั้นเนี่ยครับรับกันไม่ได้นะฮะเราต้องหยุดนะฮะแล้วก็ไปปฏิรูปก่อนคาถามง่ายที่สุดก็คือว่าเมื่อเราจะเริ่มปฏิรูปอะไรสักอย่างหนึ่งในสังคมขนาดใหญ่อย่างนี้ มันต้องมีความชอบธรรมเป็นเบื้องต้นก่อนผมถามว่าในเวลาเช่นนี้เนี่ยนะขณะนี้เนี่ยใครมีความชอบธรรมี่จะทำการปฏิรูปครับกปป,ปอสอหรือคําถามที่ถามง่ายคือคุณเป็นใครที่คุณบอกว่าจะต้องปฏิรูปต้องปฏิรูปแบบนี้ต้องไปรูปแบบนั้นนะฮะถามว่าคนอื่นเขาไม่มีสติปัญญาพอที่จะคิดเหรอครับว่าประเทศนี้มันควรเดินไปทิศทางแบบไหนทําไมต้องเชื่อคุณคนเดียว ความพยายามสําคัญอันหนึ่งนี่นะครับคือการทําให้ประเทศนั้นไร้ทางออกนะฮะเขาทํำยังไงฮนะักวิชาการจํานวนหนึ่งบอกว่านายกต้องยุบสภายุบสภาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนายกก็ต้องลาออกนะฮะนายกลาออกเสร็จปุ๊บก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีรักษาการนั้นพ้นจากตําแหน่งไปบททั้งคณะเพื่อให้เกิดศูนยากาศคุณเสนอความคิดหลายๆสิ่งหลายอย่างนั้นเนี่ยนะครับซึ่งมันต้องใช้คนนั้นทําอย่างนั้นคนนั้นทําอย่างนี้ถามว่าทําไมผมต้องทําตามคุณ มีคนบอกว่านะครับเมื่อนายรัตรีลาออกแล้วเนี่ยนะครับแลวนายรัตรีสามารถลาออกจากรักษาการได้การเรียกร้องตอนนี้ยังมีอยู่และนี่คือเป้าหมายของการชุมนุมในเบื้องต้นนะฮะให้รักษาการนายรัตรีนั้นลาออกจากตําแหน่งผมก็พยายามดูข้อกฎหมายนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมข้ออ้างอิงที่มีมานี่นะครับผมอยากอธิบายอย่างนี้ว่าเวลาที่มันมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วคณะรัฐมนตรีก็สิ้นสุดลงนะฮะพร้อมกับสภาผู้แทนราษฎรคณะรัฐมนตรีที่ยังอยู่นานเนี่ยนะครับมันกํกำหนดให้เป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าคณะมนตรีชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่คณะมนตรีชุดใหม่มาจากไหนครับไม่ได้มาจากสวงสวรรค์ชั้นใดเลยนะฮะคณะมนตรีชุดใหม่นั้นเนี่ยก็จะมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่จะไปใช้สิทธิออกเสียงลงคะแนนแล้วเมื่อเขาเข้ามารับหน้าที่นะฮะคณะมนตรีชุดเก่าที่รักษาการอยู่ก็จะพ้นจากตําแหน่งไปมีคนบอกให้นายกลาออกผมก็บอกว่าเวลาที่นายกจะลาออกนั้นเนี่ยนะครับเป็นกรณีปกติธรรมดาเนี่ยสมมุติตอนนี้คุณยิ่งรักไม่ได้ลาออกจากตําแหน่งนะฮะ ถ้าคุณยิ่งลักลาออกจากตําแหน่งโดยไม่มีการยุบสภาผลคืออะไรผลก็คือว่าคุณยิ่งลักนะครับแล้วก็รัฐมนตรีทั้งคณะจะพ้นจากตําแหน่งแต่แม้กระนั้นรัฐมนูน,นก็บังคับหรือกําหนดให้คุณยิ่งลักนั่นแหละและรัฐมนตรีทั้งหมดนั่นแหละต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าสภาจะเลือกคอรมอชุดใหม่ขึ้นมาก็ขนาดลาออกธรรมดาเนี่ยนะครับรัฐมนุนยังบอกเลยก็คุณลาออกคุณต้องรักษาการยังจะมีคนบอกว่าลาออกแล้วต้องลาออกซ้ํา เวลาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมผมผมลึกอ,อย่างนี้นะครับเวลาที่พูดถึงเนี้ยผมย้อนไม่ถึงเรื่องความคิดเรื่องเลือกตั้งคือความจริงเนี่ยสิทธิเลือกตั้งไม่อาจถูกจํากัดได้นะครับอย่างเช่นเด็กอ,อายุไม่ถึง18ปีบริบูรณ์ในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีสิทธิเลือกตั้งใช่ไหมในบ้านเราหรือว่าคนซึ่งวิกลจริตถูกศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถพวกนี้ก็จะไม่สามารถใช้สิทธิเลือกตั้งได้เขาถูกตัดสิทธิเลือกตั้งนะฮะ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งบอกคนอื่นไม่ควรจะมีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยแปลว่าเขากำลังจะบอกว่าคนคนนั้นนั้นเนี่ยนะครับหรือคนกลุ่มน,นั้นหรือคนพวกนั้นเป็นคนวิกลจริตคําถามคือเวลาที่ชี้ไปที่คนอื่นว่วิกลจริตเนี่ยผมเกิดสงสัยว่าคนชี้ไปที่คนอื่นหรือตัวเองกันแน่นะครับที่วิกลจริต การเคลื่อนไหวในเวลานี้เนี่ยครับเราก็เห็นภาพอยู่นะฮะว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่มันมีความต่อเนื่องกันจากความขัดแย้งทางการเมืองหลายครั้งหลายหนคุณสุเทพเชืกอสุบันบอกว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะนาประเทศไปสู่ระบอบการปกครองประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่ผมสงสัยนะครับว่าในกระบวนการเคลื่อนไหวในแบบนี้เนี่ยนะฮะ การไม่ยอมรับนะครับที่จะไปลงแข่งขันกันในการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้วิธีการชุมนุมกดดันปิดสถานที่ราชการต่างๆแบบนี้นะฮะผมไม่แน่ใจหรอกว่าหมายคุณสุเทพนั้นเป็นอย่างไรแต่ผมรู้ว่าในระหว่างทางเนี่ยนะฮะระบอบที่กรปรปรสคุณสุเทพจะสถาปนาขึ้นนั้นเนี่ยมันต้องเป็นระบอบอันธพาลที่ปไตยแน่ๆนะ บัตรนี้นะครับมีคนกังวลว่าการเลือกตั้งวันที่2กุมภาพันธ์จะเกิดมีขึ้นได้หรือไม่เนื่องจากพรรคการเมืองฝ่ายค้านในเวลานี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดได้มีมติออกมาแล้วว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับผมเรียนว่าพรรคการเมืองพักนี้นะฮะเคยไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งมาแล้วนะครับในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยสองครั้งนะครับครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปี2495 อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปี2449พวกเราทั้งหลายที่อยู่ร่วมสมัยกันเราคงเห็นนะครับว่าในปี49นั้นเกิดอะไรขึ้นตามมานะฮะในสุดท้ายทหารก็ออกมายึดอํานาจนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเลือกตั้งมีข้ออ้างหลายประการนะครับที่บอกว่าไม่ต้องให้มีการเลือกตั้งเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เป็นกลางนะในปี2495ไม่ลงเลือกตั้งนะครับโดยอ้างว่ามันเกิดรัฐประหารขึ้นแล้วก็ไม่ลงเลือกตั้งนะฮะ แต่ในคราวนั้นเนี่ยมันเกิดการเลือกตั้งนะครับแม้พรักการเมืองพักนี้ไม่ลงเลือกตั้งการเลือกตั้งในปีนั้นก็เกิดมีขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับไม่ลงเลือกตั้งอีกผมยังไม่ทราบเหตุผลนะครับว่าพักการเมืองพักนี้ไม่ลงเลือกตั้งเนี่ยเพราะอะไรนะฮะ <M aker> พักการเมืองพักนี้บอกว่านะฮะ เมื่อตอนปี49บกคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เป็นกลางนะฮะมีความพยายามในการที่ทําให้กรรมการการเลือกตั้งพ้นจากตําแหน่งถึงที่สุดถึงขนาดมีการให้ประกันตัวกกตมีการฟ้องคดีว่าทําผิดกฎหมายเลือกตั้งนะฮะศาลชั้นต้นสารอุทธรณ์ตัดสินลงโทษจําคุกกกตชุดนั้นเมื่อเดือนที่แล้วศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องนะฮะเพราะเหตุเ่าผู้ฟ้องคดีนั้นไม่มีอํานาจฟ้องนะถามว่านะเกิดความรับผิดชอบอะไรขึ้นบ้างนะครับ กับการตัดสินใจอย่างนั้นในเวลานั้นวันนี้นะครับบอยคอตไม่ลงเลือกตั้งอีกนะฮะเหตุผลผมก็ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงเขาบอกว่าไม่ต้องการให้ระบบอันนีมน้มันเดินต่อไปนะฮะคำถามก็คือว่าแปลว่าตอนนี้เนี่ยคุณคิดจะทําลายระบบใช่ไหมฮะคิดว่าระบบที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่สามารถอยู่กันได้เราไม่ถามคนส่วนใหญ่หรือว่าเขาคิดยังไงกับความคิดของคุณ การบริคอดการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับไม่มีเหตุผลประการใดๆทั้งสิ้นการจัดการการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะที่เป็นองค์กรอิสระนะฮะที่เขาจะเนินการจัดการเลือกตั้งต่อไปถ้าบอกว่าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมมีการซื้อ <Chu> ส <City> e ิทธิ์ขายเสียงนะครับซื้อกันทั้งหมดโกงกันทั้งสิ้นนะฮะคำถามก็คือว่าจะต้องให้พรรคการเมืองของคุณเท่านั้นชนะการเลือกตั้งใช่ไหมถึงจะบอกว่าการเลือกตั้งนั้นบริสุทธิ์และยุติธรรม ผมคิดว่าสําหรับคนซึ่งไม่ไม่รักในประชาธิปไตยไม่ศรัทธาในประชาธิปไตยนะฮะต่อให้เอาเท้ามารีวราชเนี่ยนะครับมาเป็นกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าการเลือกตั้งนั้นจะไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรมอยู่ดีปัญหานั้นจึงไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่นะปัญหาอยู่ที่พักการเมืองนะที่ไม่ศรัทธาในระบบนี้ไม่ต้องการแก้ไขเปลี่ยนแปลงปัญหาไปปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแบบสันติวิธี พรรคการเมืองนี้บอกว่ารัฐบาลขาดความชอบธรรมในการผลักดันร่างพระราชบัญญัติโนโทษกรรมผมคิดว่าหลายคนทีนี้ก็เห็นเช่นนั้นครับแต่ว่าการตอบนะฮะคำถามว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับขาดความชอบธรรมหรือไม่เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนครับไม่ใช่หน้าที่ของพรรคการเมืองของคุณที่จะมาบอกแล้วก็มาชี ถ้าคุณคิดว่าขาดความชอบธรรมจริงคุณก็ไปดโรงค์ชี้แจงให้ประชาชนเห็นนะครับว่าเขาขาดความชอบธรรมอย่างไรฮะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกเองคุณมีวิธีการในการเปลี่ยนรัฐบาลในการขับไล่รัฐบาลยิ่งลักง่ายๆนะฮะคุณก็ไปในวันที่สองกุมภาพันธ์คุณก็ไปกากะบาดนะครับเลือกพักการเมืองที่คุณชอบก็จบแล้วนะฮะนี่ก็คือคุณสามารถขับไล,ล่รัฐบาลได้นะฮะ ทีนี้ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดในเวลานี้นะฮะที่มันดัามาสู่ประเด็นเรื่องที่เราต้องมาพูดถึงเรื่องคนเท่ากันเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะฮะเอาถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันมีเหตุผลนะครับที่มากไปกว่านั้นผมว่าเราหลายคนก็คงทราบว่าการเคลื่อนไหวของคุณสุเทพเทือกสุบันในเวลานี้เนี่ยนะครับหน้าฉากนี่เป็นการเคลื่อนไหวอย่างหนึง่งประเด็นในการเคลื่อนไหวมันเป็นอย่างหนึง่งถูกไหมฮะแต่หลังฉากของการเคลื่อนไหวนั้นเป็นอีกอย่างหนึง่งถามว่าทําไมผมจึงคิดอย่างนั้นนะฮะ คำตอบก็คือเมื่อเราดูข้อเสนอต่างๆที่มีการเสนอออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่พบเลยนะว่าข้อเสนอนั้นเนี่ยมันจะตอบโจทย์หรือตอบปัญคําถามเรื่องการปฏิรูปการเมืองไทยอย่างไรโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยนะครับขบวนการนี้เนี่ยจึงไม่ได้เป็นขบวนการที่ต้องการการปฏิรูปแต่มีเป้าหมายมีเป้าประสงค์บางอย่างแฝงอยู่ซึ่งขบวนการนี้ไม่บอกเป้าประสงค์อันนั้นอย่างชัดเจนบอกเพียงแต่ว่าขอตั้งสภาประชาชนขออนานาจให้กับตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยจะปฏิรูปประเทศต่อไป ไม่มีใครรู้นะครับว่าการไปรูปประเทศต่อไปนั้นเนี่ยจะนําพาประเทศไปทิศทางไหนไม่แยแสสนใจยายดีคนอีก48ล้านคนที่รอคอยการเลือกตั้งที่กําลังจะมาถึงนะครับปัญหาก็คือว่าทําไมนะฮะม็อบอันเนี้ยนะฮะหรือการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยนะครับมันจึงมีผลนะครับในในออสังคมไทยผมคิวนี่เป็นปัญหาของสังคมไทยจริงๆและเป็นปัญหาที่ดำรงฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยเป็นเวลายาวนาน นั่นคือปัญหานะครับเรื่องอุดมการประชาธิปไตยในเวลานี้นะครับความขัดแย้งระหว่างอุดมการประชาธิปไตยและอุดมการปฏิปักษ์ประชาธิปไตยเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมท,ที่สุดและผมพบว่าผ่านการต่อสู้ทางการเมืองผ่านความแย้งทางการเมืองหลังรัฐประหาร49จนมาถึงวันนี้เนี่ยนะฮะวันนี้นะฮะประเด็นแห่งความขัดแย้งนั้นเนี่ยนะครับมันได้พ้นเลยผ่านเรื่องของคุณทักษิณไปสู่ประเด็นที่เป็นปัญหาพื้นฐาน คือเป็นประเด็นปัญหาที่ว่าเราจะปกครองกันในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่นะครับในโลกสมัยใหม่นะฮะเราไม่สามารถปฏิเสธระบอบดีได้อีกต่อไปในโลกที่คนส่วนใหญ่ตื่นขึ้นแล้วตระหนักรู้ในสิทธิของตัวตระหนักรู้ในความเป็นมนุษย์ของตัวนะฮะไม่มีใครสามารถปิดฟ้าด้วยฝ่ามือไม่มีใครสามารถบังคับให้กระแสน้ำไหลย้อยย้อนทวนขึ้นฟ้านะครับ มันจะไปไปตามกฎธรรมชาตินั่นก็คือมันต้องเป็นประชาธิปไตยมันต้องเคารพในความเป็นมนุษย์ปล่อยให้มนุษย์ทุกคนนั้นเนี่ยนะครับได้มีศักยภาพเต็มที่ระบอบนี้ถ้ามันทํางานอย่างเต็มที่นะครับคนทุกคนจะได้เปล่งประกายความรู้ความสามารถของตัวออกมาบ้านเมืองก็จะเจริญก้าวหน้านะฮะไม่ถูกกดทับไม่ถูกปิดกั้นไม่ถูกเอาการามมาครอบเอาไว้นะครับ สำหรับคนบางจำพวกนะฮะกำลังประดิษฐ์กลาที่เป็นรูปขวานอยู่นะครับแล้วใช้กลาที่เป็นรูปขวานนั้นเนี่ยนะครับครอบประเทศเอาไว้ถ้าก็ทำสำเร็จนะครับเมื่อท่านขึ้นไปในอวกาศมองมาที่โลกมนุษย์นะท่านก็จะพบว่าประเทศทุกประเทศในโลกนี้นะครับก็มีแม่น้ำมีต้นไม้มีภูเขานะครับมีธรรมชาติสวยสดงดงาม ผู้คนก็มีปัญหาแก้ปัญหากันไปนะครับตามแต่งสติปัญญาของมนุษย์นะแต่จะมีประเทศประเทศหนึ่งนะครับที่ถูกครอบด้วยกาลาผมคิดว่านะครับเป็นหน้าที่ของเราทุกคนครับที่ต้องไม่ยอมนะครับทำให้ประเทศเราเนี่ยตกอยู่ในกลาแบบนี้ ถึงเวลานะครับที่เราต้องลุกขึ้นมาแล้วบอกออกไปดังๆนะครับว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันนะฮะเรามีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันเราจะตัดสินใจผิดหรือตัดสินใจถูกมันก็เป็นการตัดสินใจของเราขอให้เราได้ตัดสินใจเองอย่าได้มีใครหน้าไหนได้มาตัดสินใจแทนประชาชนเลยนะครับ สุดท้ายนะครับผมอยากจะฝากเรียนไปยังรัฐบาลรักษาการอยู่ในเวลานี้นะครับว่าการเลือกตั้งที่จะที่กำหนดเอาไว้แล้วนะครับจะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับพักการเมืองพักใดไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเขาไม่พร้อมที่จะต่อสู้ในเวทีของการเลือกตั้งให้โอกาสเขาไปปฏิรูปพักตัวเองนะครับให้เขาปฏิรูปพักตัวของเขาเอง นะครับให้สํานึกในทางประชาธิปไตยนั้นซึมลงไปในทุกอนูนะครับของคนในพักแล้วให้โอกาสเขานะครับในการร่วมปฏิรูปการเมืองการปกครองของไทยปฏิรูปนะฮะรัฐธรรมนูญของไทยในทุกหมวดตั้งแต่หมวด 1. บททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์หมวด 3. รัฐสภาหมวด 4. ี่คณะรัฐมนตรีสารองค์กรอ,อิสระ รวมทั้งปฏิรูปกองทัพภารกิจที่อยู่ในเบื้องหน้าของรัฐบาลน,นั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งถ้าหากมีนะฮะต้องไม่เป็นรัฐบาลน,นะครับที่ทำงานในแง่ของนโยบายปกติธรรมดาไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ต้องการ,นะรชะตากรรมของประเทศนี้ในเวลานี้นะครับไม่ใช่เรื่องที่จะดำเนินไปได้นะครับแบบปกติธรรมดาแล้วนะฮะ คุณต้องคิดนะครับถึงการถึงระดับในเชิงโครงสร้างรบรรดาผู้ลงสมัครับสมักร,รับเลือกตั้งทุกคนนะฮะไม่ใช่คิดเพียงแค่ชนะการเลือกตั้งแต่ต้องคิดต่อไปว่านะครับเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราจะปฏิรูปประเทศของเราต่อไปอย่างไรนะครับให้ระบอบประชาธิปไตยนั้นจเจริญมั่นคงและยั่งยืนนะครับสำหรับชนชั้นนำนะครับสถาบันชั้นนำในทางจารีตประเพณีทั้งหลายองค์กรอ,อิสระศาล นะครับอย่าได้ฝืนนะครับกระแสะของโลกนะนี่เป็นคำเตือนจากใจจริงของผมนะครับคุณไม่สามารถนะครับทำให้คนที่ตื่นแล้วนะครับสว่างสวัยแล้วกลับไปมืดบอดได้อีกต่อไปนะครับ ถ้าไม่เชื่อคุณไม่มีทางนะครับเอาพวกเราทั้งหมดออกไปจากประเทศนี้ได้คุณอยากเห็นการฆ่ากาันแล้วนับจำนวนหัวเหรอครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครเหลือมากกว่ากัน ผมหวังนะครับว่าชนชั้นนําเหล่านั้นสถาบันเหล่านั้นนะครับจะตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าความหวังของผมจะริบปรี่ราวกับแสงหิ่งห้อยก็ตามนะถ้าไม่เชื่อนะครับเราจะอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อถึงเวลาทุกคนนะครับจะรู้ขึ้นมาต่อสู้พร้อมๆกันเราจะไม่ยอมนะครับ เราจะไม่ยอมให้ใครพลากระบบประชาธิปไตยไปจากเราได้อีกนะครับผมขอจบนะครับการพูดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ